เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผม KINGNONKD Motherfucker อีกแล้วนะครับผมก็เราแต่งตัวเป็นเบคอนนะทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเกรียนคนนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า RoGhoul นั่นเองนะครับก็จะเป็นไงกันนั้นนะครับผมก็ฝากกดไลค์ครบ100ไลค์กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังกดติดตามผมอย่าลืมที่จะกดติดตามและฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันด้วยนะครับก็ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปไปเลยผมไปกันเลย โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เข้าเซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราก็แต่งตัวเป็นเบคอนนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอหมากัดหรือเปล่านะเพราะเราเป็นเบคอนเป็นเนื้อย่างใช่ไหมทุกคนนะครับไม่รู้ว่าจะโดนเกรียนหรือเปล่านะโอเคก็วันนี้เราก็จะมาเกรียนคนนั่นเองนะครับไม่ได้มาทดสอบสังคมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เอาง่ายคือใครแตะผมผมตบกลับนะครับก็ผมก็ใช้มีดเหมือนเดิมสกอร์เปียนนั่นเองนะครับที่เราซื้อมานะด้วยเงินที่มีประมาณ56ล้านนะครับผมก็ถือว่าเป็นเงินที่แบบอย่างแพงนะครับผมก็ตอนนี้ผมเก็บเงินได้ประมาณกี่ล้านเนี่ย160ล้านนะครับก็กำลังจะซื้อ SSO นั่นเองนะครับผมก็คลิปที่แล้วเนาะมีคนด่าผมเยอะมากๆเลยผมว่าพี่มึงไปเกรียนเขาทำไมเขาอยู่ดีๆนะผมก็คลิปนี้นะผมทำเพื่อความสนุกเนาะก็ถ้าใครดูทนดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ unsub ผมไปเลยนะครับแล้วก็ dislike ตามนั่นแหละนะครับผมก็ไม่ได้ด่าอะไรอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นความสบายใจของพวกน้องเลยนะครับตอนนี้นะผมเหมือนกับเขาจะบวกกันอยู่นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมขอแจมสักหน่อยละกันนะครับไม่รู้ว่าผมจะแจมได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้านี่แม่งโหดว่ะทากิซาวะเฮ้ยเดี๋ยว มึงจะเอาเลยเหรอผมแพ้ว่ะทุกคนมันใช้สกิ ทากิเซลช่วยซากิซาวะเลยนะโอ้โหผมไม่รู้ว่าผมจะแพ้มันหรือเปล่านะทุกคน มีใครก็ได้ช่วยผมหน่อยนะครับช่วยผมหน่อย นั่นแหละนาย ลุมโซมอย่างนั้นนะครับก็เราเป็น CG เราต้องมาเกรียนกูนอยู่แล้วนะจ๊ะโอเคผมเห็นหนึ่งคนแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขากำลังฟาร์มหรืออะไรนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ผมบวกมาแล้วนะครับผมปาดหนองเรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับ easy motherfucker นะครับผมตอนนี้ผมเจอคากิซาวะผมตอนนี้ยังไงเขาไม่บวกผมนะโอเคผมก็ไม่สนใจนะครับก็เจอกูหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งนะครับผมโอ้โห easy motherfucker นะครับบอกเลยนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะแบบว่าเกรียนๆหน่อยอ่ะนะครับก็ถ้าใครรับไม่ได้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนก็เอาง่ายๆคือพี่ทำคลิปเสร็จพี่ก็ออกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมจริงๆเนี่ยผมไม่ชอบไปเกรียนคนอะไรไปเรื่อยหรอกทุกครั้งผมเลิกอัดคลิปผมก็ไปเล่นเกมอื่นนะครับผมไม่ได้มานั่งเล่นหรอกนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าผมไม่กล้าบวกกับทาคิซาวะเคนเคทูนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าเอาง่ายคือไอ้ scorpion เนี่ยมันไม่เหมาะกับการ PVP นะผมมันเหมาะกับการ stealth เกรียนดีกว่าอย่างเงี้ยทุกคนนะโอ้โหเรียบร้อย easy นะครับบอกเลยนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเรามา ผมว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ค่อยมีคนเยอะว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟละกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เข้าเซิร์ฟใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เกรียนเขาหรือว่าเขาจะมาเกรียนผมนะเพราะว่าผมเนี่ยใช้อาวุธ scorpion เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เก่งนะครับแล้วก็อาวุธนี้เป็นอาวุธเกี่ยวกับการสังหารเนาะแปลว่าลอบลอกฆ่าสังหารอะไรประมาณนี้นะครับผมคือมันไม่แบบว่าเป็นอาวุธเกี่ยวกับ PVP ดีกว่านะครับมันเป็นเกี่ยวกับลับลอกสังหารเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเกรียนคนกันดีกว่าด้วยไอ้เจ้าเบคอนตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ kill ใครหรือเปล่านะทุกคนก็ไปรับชมคลิปนี้เอาเองนะครับผมโอเคผมเหมือนกับเจอกูหนึ่งคนนะครับผมนายว่าไงว่าไงโอ้โหเขาเหมือนกับเขาจะแตกนะทุกคนผมขออนุญาตช่วยเขาแล้วกันนะครับขอช่วยนะนาย เอ้าโทษทีนายตายด้วยเหรอ ขอโทษครับผมคือแบบมือพี่ลั่นไปเองนะจ๊ะโอเคคลิปนี้อย่าดราม่านะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนี้ผมโดนด่ายับยุยี่มากนะผมว่ามึงแม่งกากที่ผ่านมึงใช้โอนะคือมึงแบบว่ามึงใช้โอแบบมึงยังลนอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เก่งนะครับผมคลิปนี้เอ้ยไม่ได้เกมนี้ผมไม่ได้เก่งนะครับผมบอกก่อนนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมจะมาเกรียนคนแบบไหนนะจ๊ะโอเคเหมือนกับไอ้นี่มึงห้าว อือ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 แตกดิวะเฮ้ยมันไม่ตายอะเรียบร้อย easy นะครับผม FC ขอบคุณมากน้องจ๋าอย่าฆ่าผมมันเอาตัวผมเผาวะทุกคนอุ้ยผมติดไฟผมติดไฟโอ้ยขอบคุณมากนะครับไปกินน้องเป็น FC พี่ขอโทษด้วยพี่เผลอฆ่าน้องไปแล้วอะโอ้โหขอโทษจริงๆนะครับโอเค โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการเกณฑ์คนดีกว่านะครับโอ้โหน้องน้องน้องอย่ามาฆ่าพี่นะโอเคน้องน้องตามพี่มาน้องน้องตามพี่มา โอเค ตามพี่มา thank you นะครับผมขอบคุณมากนะครับก็น้องได้ออกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเกณฑ์คนหรือว่ามาดูเมืองกันแน่ครับเพราะว่าอาวุธเราเนี่ยค่อนข้างจะกากมากเลยนะทุกคนมันก็ไม่ได้กากอะแต่ว่ามันก็โหดอยู่นะโอเคมาเดี๋ยวเราลองมาดูเฮ้ยไอ้เจ้านี่เลือดจะหมดแล้วครับผมเรียบร้อย easy motherfucker นะครับผมบอกเลยว่าผมเป็นสายหลอยไงโอเค โอเคเนี่ยคือ2ตัวผมเก็บได้อย่างชิลนี่ไงนี่ไง ชิลไหมล่ะชิลไหมล่ะเรียบร้อยเห็นป้าทุกคนผมโคตรโหด4ตัวยังเอาไหวอะทุกคนดูดิ โห4ตัวผมยังเอาไหวไงทุกคนบอกเลยนะโอ้โห easy easy แล้วผมจะโดน ระยำตำบอลแน่นอนนะผมบอกเลยว่าผมโดนระยำตำบอลแน่ผมว่าอุ้ยดูดิ เดี๋ยวนะกูแตกแน่นอนเลยผมรีบเปลี่ยนเซิร์ฟเลยทุกคนผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะช็อตนี้นะโอ้โห มาขอบวกก่อนแตกขอบวกก่อนแตกนะอย่าเผาผมเรียบร้อยนะครับผมตายแบบน่าสงสารแล้วนะครับโอเคผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยได้รู้ตัวตนผมแล้วว่าผมเป็นใครมาจากไหนแล้วก็จะมาเกรียนคนยังไงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคนะผมก็ตอนนี้ผมก็ทำการมาเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าคือคนแถวนี้มันจะแบบว่าห้าวเหมือนผมหรือเปล่านะคือเราเป็นเบคอนนะนะครับผมจะไปสู้ไอ้พวกหมานี่ได้ไงคือมันจะมาแว้งกัดผมได้ตลอดเวลาเว้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำอะไรกันนะทุกคน โอ้โหเขาทำอะไรกันนะ หวัดดีพวกนายทำอะไรกันอยู่ ขอทีละตัวละกันนะจ๊ะ ขอทีละมาให้10ครับผมให้10บอกเลยให้10นะจ๊ะบอกเลย50เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งนะครับโคตร easy เป็นไงผมโหดปะ เปิดอนาตะหนึ่งทีนะครับผมใช่ปะอาราตะหรือว่าอานาตะวะทุกคนไม่รู้อ่ะผมพูดว่าอานาตะแล้วกันนะครับผมก็ คือแบบมันเป็นเกาะที่แบบว่าสุดยอด motherfucker นะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นเลเวลเท่าไหร่นะทุกคนก็ถ้าใครรู้ก็สามารถเม้นกันได้นะผมว่าอานาตะผมเนี่ยเวลเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเกรียนคน motherfucker กันอีกรอบเลยนะครับนี่ไงเฮ้ยแมงมุม โอ้โหแมงมุมแม่งห้าวจริงว่ะทุกคนห้าวเหมือนผมเลยนะห้าวเหมือนผมเลยนะเรียบร้อย easy motherfucker มาดิ แมงมุมแล้วไง ผมแตกเลยครับผม easy ไหมโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผมต้องเอาให้ได้มันหมดไว้ทุกคนนะครับโอเคผมก็จะไม่เปลี่ยนเซิร์ฟนะทุกคน โอ้คนนี้เขาไม่ทำผิดกฎหรือว่าผิดกฎเนี่ยทุกคน รู้สึกว่าเขาไม่ทำผิดกฎนะเพราะว่าเขาไม่ได้ AFK Farm นะสำหรับคนที่ AFK Farm ผมก็จะฆ่าแม่งเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่สนด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเกณฑ์คน motherfucker อีกรอบเลยเฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าไอ้เจ้าทากิซาวะใช่ไหมทุกคน รู้สึกว่ามันโหดมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยว ผมโดนลักลอบสังหารด้วย มาก็มาดิครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับผมก็มาดิครับผมแตกเลยครับผมโอ้โหโอด้วยผมจะไปสู้ยังไงวะนะทุกคนนะครับก็ตอนนี้ผมเก็บซื้อโออยู่นะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนาย เรียบร้อย easy one shot one kill นะครับผมบอกเลยนะช็อตนี้นะจ๊ะโอเคตอนนี้ผมก็กำลังเก็บเงินนะครับผมซื้อไอ้เจ้าโอนั่นแหละนะครับผมก็เป็นอาวุธสุดยอดที่สุดแล้วนะครับผมปะชึบ ชึบชึบชึบ กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวนะไอ้เจ้าไอ้มันชื่อว่าอะไรนะทุกคน แม่งลืมไปแล้วนะผมสกอร์เปียนนะนะครับผมก็ใช้ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับโอเค ว่าไงนายทากิซาวะ มาเจอผมมา ทากิซาวะมาดิครับก็มาดิครับผมช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ยังไงผมจุกไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ผมแมงมุมก็มาดิครับผมเหมือนรออ่ะเหมือนรอครับผมจังหวะนี้คือแม่งแมงมุมแม่งมันเล่นเป็นหรือเปล่านะแม่งไปว่าเขาแม่งตัวไม่ดูตัวเองด้วยนะนะครับผมโคตรเท่นะผมบอกเลยช็อตนี้ จุกไปหนึ่งทีจุกไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อย ชิบหายกูจะแตกวะเนี่ย โอเคผมจุกได้นะทุกคน โอเคครับผม มันก็ skill มันก็ค่อนข้างจะไกลมากนะแต่ว่าตอนนี้นัวเนียมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าใครจะ แพ้หรือชนะนะ โอเคเรียบร้อยโดนหนึ่งเม็ดนะผม เอาแล้วเอาแล้วช็อตนี้เอาแล้วอุ้ย ผมไปโดนหน้าท้องมันนะทุกคนโอเคได้ผมเป็นไงกันบ้างนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอโทษด้วยที่ผมพูดคำหยาบไปนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยเนาะก็คนที่โดนเกรียนไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมทำมาเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์ครบ100ไลค์กันด้วยนะครับก็ใครที่ยังไม่กดติดตามผมอย่าลืมที่จะกดติดตามและฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ใต้ล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
Rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.